นี่ก็มาตื้อตื้ออะไรก็ยออะไร
เอาดีๆแล้วเนี่ยเพื่อนเราลงไปคนแรกแล้วเนี่ย
ยูทูบอะไรโลโก้ทำอะไรแก Hi guys ก็แล้วกันเนาะแต่มีอะไรบอกละก็จะคนเนาะเป็นมีละ tent ปูดอที่เป็นที่ดักละ เคนมาบอกละเชียงใหม่ละก็จะพอคนเนาะดอปกกิลเลเวปูเพลปกิลเลเวปูคันเนี่ยไปกันเลยฮัลโหลกเวเวลา activities ตะคาตะคาตะคาคนนี้ตอนนี้ยังก็ดูแบบฟินเนาะนักแค่นี้ปกบ้าเชราดาจะปกผมมันมาไม่ใช่แต่มา energy ทองที่เราเลิกไม่เลยละมา
We are so excited.
Yeah, we are so excited.
We're gonna ride with our jungle coaster. What the name? Zip line.
แกปกเลยไป ticket ใช่ไหม Guys, แค่ไปเลยไป ticket กันจิตบะ
အကဲဝဲလေမလည်းနကလေဒရဝလာမ
ไปเลยดอกกามเนาะ
ไปคัปเปอร์มาสองคน
อ๋อกลับตัวเลย เอ้ happy happy ที่เรากะเหรอเนี่ยเลยโอเค อีกแล้วดิแบบที่ไหนเป็นเรามาได้เลยนะโอ้แล้วพอทอแล้ว guys, are you ready? อีกกับตัวเสื้อนะ อีกกับตัวเสื้อนะนี่ไปเยอะเลยอีเจ้าเนี่ยเราบอกว่าพ่อจะมา Oh my God. อะไรอะผัดไทยอะ ดมมือ มันดมไม่มือบ้านอะไรกันซิปไลน์หรอ <laughs> အကယ်ရယရှင်တော်ကဘောနော်ယဒိုနေဘဖကင်မရာခေါ်ဝယဘချောရခိုင်ဖို့နေအတအာရရနော်ကျပါယောလစီလေးခေါ်မကန်နေ
ကျွန်တော်ခေါ်ဒီ
ที่คาคันนี้แกนะ zip line นะ ไงล่ะ แค่นี้ไปกันเลย ต่อคุกพ่อ ไม่เป็นไรต่อคุกพ่อบ้านเลยที่เราปี dress up มั้ง
สนุกไหมครับ
ยังไม่ได้เล่นค่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลยครับ
โอเค
ข้างในเลยข้างในนะครับผมสวยให้ตัวสวยข้างใน
อ่ะหนูสวยค่ะ เย้ happy ไปกันเลยไปต่อกันเนาะ
อ้าวเดี๋ยวเราจะ
Staff ကွၢ်ထွဲပှၤဂ့ၤမးနီၤ.
နီၢ်မံၤတဲ လီၤအဲၣ်ဒၣ်လီၤ.
တၢ်တဂၤလီၤအဲၣ်ဒၣ်န့ၣ်.
Ready လံနီၤ. လဲၤလံ လဲၤလံ.
สวัสดีครับ
တၢ်ကနီၤ, တၢ်ကနီၤက့, အလံ, Zip line. ယၤကလဲၤက့.
จับตรงนี้ครับ นั่งลงครับ ยกเท้าขึ้น ไป หนึ่ง สอง ไป
มันไม่ไปอะ
มาไม่ถึง มาด้านในเลยครับ เชิญครับผม
กระด้างกระด้าง good job good job เก่งมาก
เว้ย เว้ย အဝဲ မၤဝဲဒၣ် German
เฮ้ย ပှၤတဂၤတဂၤ
สี่ สี่ เดี๋ยวก่อน อ้าว นั่งลงจ้ะ ยกเท้า ยกเท้า ไป
เฮ้ย ไม่น่าไหลวะ เฮ้ย
ติดหน้าอยู่พี่
อะไรวะ ติดหน้าดิ
ติดหน้าฮะ
ไหลหน้าเลย
ยกเท้าหน่อยจ้ะ ไป หนึ่ง สอง ไป
โอเคครับ ยืนเลยครับ ฝั่งนู้นเลยครับ ฝั่งนู้นเลย ไปฝั่งนู้นเลยครับ
โอเค
ลงไปเลยค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ ชาลี
ไป go round three round three round three ไปเลย หามยกขาสูงหาม อย่าถีบที่หามยกขา
တၢ်ယဘၣ်ထီၣ်တဂၤဘၣ်နီတမံၤ
Go round three, boy, go round three. Go. ยกหางสูง ว้าว ต้มยำ ต้มยำ ยกขาเลย ต้มยำ ยกขา
โอเค
เฮล เฮล โอเค ข้างหน้าเลยลูก อ้อมเลยนะ
တၢ်ခါအံၤဘၣ်စံၣ်လီၤ. လီၤတဲာ်လံ.
It's okay, no worry.
နဘၣ်လီၤလီၤ. ဟဲတုၤလံလံက့ၤသ့လၢၤဘၣ်.
ဘိမ့ၢ်လီၤဘၣ်လဲၣ် ဘိမ့ၢ်လီၤဒုး
လီၤဘၣ်.
ร่วงไปแล้วหนึ่ง
ယမိၢ်သးဟီလံ.
Strong, strong, strong.
တၢ်ပှၤဒိဝဲတအိၣ်နီတဂၤ ကစၢ်ဘၣ်ဒိလီၤ ပ ဒိတဘူၣ်နီတဂၤလၢ စးဖဲ
เซลฟี่ โอเค โอเค
ဒိနၤလၢနလဲၤလီၤ
จับไป
โอเค ပကလီၤလီၤ ပကလီၤလီၤ
โอเค เอาดีๆ นะ เพื่อนเราลงไป คนอื่นจะลงยังไง
บอกมาละคิดได้ด้วย
จับ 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 หูเหลืองไว้ หูเหลือง ข้างหน้าเนี่ย
ဖီၣ်နသးနပၢ် ဖီၣ်နသးနပၢ်
ใช่ ใช่ เหมือนเราโดดร่มอ่ะ โอเค
เจ๊ เจ๊ เจ๊
โอเค หย่อนเท้า หย่อนเท้า หย่อนเท้าไป
ပှၤပျၢ်နၤဘၢဘၢလီၤန့ၣ်
โอเค นั่งลง sit down ลูก หย่อนเท้าลงไป โอเค หย่อนเท้าลงไป โอเค
Close your eyes.
จับนี่ สองมือ โอเค นั่งลง ย่อ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เหนียวอะเฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลยครับ
พอเลย
ตามไปเลย ตามมันไปเลย
Guys, ယတနာ်လၢတၢ်လံ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ယတနာ်ယၤ ที่นี่นะคะ
ใจเย็นค่ะ
เออเหรอ
ใจเย็นค่ะ ใจเย็น
อ่ะ กลับไปค่ะ
สองขาขึ้นไป
รอดหมดแล้ว ယမ့ၢ်ဘၣ်, ယမ့ၢ်ဘၣ်,
က့ၤမးလဲၣ် ကသံလီၤ.
ယတနီၤလၢတၢ်လံ.
နဲလီၤမုၢ်ဂၤဘၣ်တၢ်ကဲမးလၢတဲလီၤ.
တဲနၤ, တၢ်ယသူလၢ phone ယဒိလၢ phone ဒီး အဒိၣ်တစဲး နီၢ်ကီၢ်ယဘၣ်မၤလၢအဆံးဆံးမး.
တၢ်ဆံးခူတီၤညါ ပတၢ်မိၢ်ခံတီၤသၢတီၤ.
ယတၢ်
မုၢ်တံၢ်လီၤ.
မုၢ်ဧါ, ယတနီၤ
ฝั่งนี้นะครับ
ใครแกได้ใครเนาะ ยัง ยังจะกลับ ยัง
อยู่ที่ไหนครับกะเหรี่ยงนี้
อยู่ในใจเธอเสมอ
โอเคฮะ ตึกตึกพวก
สบายสบาย ตลอดปีนะเจ็บ
ตลอดปีเลยบ้านนะคะดดูยัง Okay, good. Are you okay? Are you good? Okay, เลยเนี่ย Are you good?
Yeah.
Are you good, guy?
Yeah, good.
เอ็นดูอะไรกันชื่ออะไรขี้เกียจเนี่ย Are you good, boy? Are you okay, กูนะ Hey, แม่ Hey, hey, hey. โอเคทุกคน say bye.
เออเอามาละเตะวันนี้ เอ๊ะมาละเตะวันเราดิ
เลยอ่ะเลยอ่ะ
เฮ้ย
มาตอนนี้หนูตัวร้อนมากมาแต่เบาๆนะ
โอเค เดี๋ยวไปหาหมอเลยลูก จะเท้ามา หย่อนเท้าลงไปก่อน โอเค
เอ้ยเย้
โอเคครับ โอเคครับพี่
โอ้ย ขี้คลีนแล้ว ယဘၣ်သးလဲၤလၢသ့ၣ်ဖးဒိၣ်ဖိနီၤ
မ့ၢ်ဟးဂီၤလံဒီး
စ
ဲးဘ့တအိၣ်လၢၤဘၣ်ဖဲ
อันนี้ใช่ไหมคะ
เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว
Okay guys, ခဲန့ၣ် ပဟဲတုၤလၢပှၤခးကျိလီၢ်လံနီၤ. ဒ်ပျးသုနီၤ.
ယသ့ၣ်ကဟဲခးကျိမး, ယဲဒၣ်ဒီးခးဘၣ်, ယဘၣ်ယိၣ်လၢအချံဘၣ်ယၤဆါဟံၣ်မးနီၤ, ယဝဲကလဲၤခးအိၣ်သၢဂၤလီၤ.
Okay guys, ခဲန့ၣ် ယကလဲၤစံးကၤဝံၤလံနီၤ, ခဲန့ၣ်ပကိးဖဲ အီၣ်ယကျိလ့ခါ, ဟါဟါ, ယမ့ၢ်လဲၤကၠီၤဖိတၢ်ကူပူၤန့ၣ်မး, တၢ်သ့ၣ်ဖိကတ့ၢ်ဖး, ယသးဘၣ်ဒိယအဲၣ်ဒိးဒုးပျးသု ခဲလၢာ်ခဲဆ့, ယကဒိ ယကလဲၤစဲးဒိလၢယကတၢၢ်မးနီၤ, အခဲန့ၣ် ယကတ့ၢ်လီၤကျိအချံနီၤ.
ไปไป ที่น่าสมบัติไปนะ
มาวิลลี่มอ
เอาไปด้วยมั้ง
ประกันประกันบุคคล
เอาด้วยคน
ไปคาโลตอนเราไปคันบับเลยแก สื่อเลย
โอ้ขึ้นเตอะเลย
อ๋ออยู่ขันบ้าอยู่ขันจะนะ
ที่หลังได้เลย
นี่จะเล็บเล็บเบียร์ป่ะ ที่นะนี่ขันบ้าไม่กินละเล็บเล็บเบียร์ป่ะ
อ่า
ขับบ้านเลย ว่ากี่ลิตร ว่าไปยังให้ดอดูเลย เดี๋ยวโอ้เนี่ยปกควันเล่นเล่นอ่ะ
ป้ายใบแผลอยู่ตามข้างกู
เนี่ยดอดู ว้าวชิคาเกติ
แตกไปเลย
เอาดูกัน เนี่ย
อะไรละตุยอยู่
ไม่ตีเราไปกิน
เก๊ โอ้แม่เนี่ย
เอ้ย
แม่
จริงเลยอ่ะ
กินอะไรนี่
อ่าเริ่มตั้งเกียร์เลยก็อะไรล่ะ เอาเลยเลยเลย ขอเลย
ข้ากับล้างอะไรกันเนี่ยแล้วก็ไปคนเนี่ย จะได้แหละกูแล้วเมียอย่างนั้น
ว่ากินลึกทีนะ
นี่นเป็นแค่นี้ติดขัดเห็น
<laughs>
<laughs>
No, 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 no.
Yeah, let's go.
Okay guys, ခဲန့ၣ် ပဂဲၤဝံၤလံနီၤ, ယဂဲၤယခးကျိဘၣ်တဘၣ်ဒ်သုထံၣ်လီၤနီၤ, ထံၣ်လဲၤလဲၤလီၤနီၤ, တခးနီတထံၣ်ဘၣ်နီၤ, အကပလီၤဆူညါ ဂဲၤတကဲလၢၤဘၣ်အဃိန့ၣ် ယကပတုာ်က့ၤ video တထဲလီၤနီၤ, ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါလိာ်သးလၢ like, share, comment, subscribe နီၤ. Okay, see you next vlog. Thank you for watching. Bye bye.